สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับพี่ๆนะ วันนี้เรามาลุยกันต่ออัปเดตกันต่อนะฮะกับพระปิดตารุ่นรวยพันล้านครับ เดี๋ยวนี้ครับมาลุยกันพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามาลุยรายการแรกรายการที่ 1 กันเลยฮะ รายการที่ 1ครับขอนำเสนอองค์นี้พี่ชายนี่ฮะ นี่ครับพี่ชายดูนะฮะดูมวลสารดูนี่ฮะ โอ้โหนะเดี๋ยวผมดูใบรายการให้สักครู่นี้ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อดินลังต่อฝังทองไหลนะฮะหน้าหลังพี่ชายนี่ฮะเนื้อดินลังต่อนะ เลขค้นเบอร์พี่นะนำเลิกครับเลขค้นเบอร์61นะครับรายการนี้250 บาทนะครับนะน้องของน้องนำเลิกทุกองค์นะพี่นะ ต่อมาครับรายการที่2นำเลิกเลขค้นเบอร์หมายเลข31ครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำก้นครกนะฮะองค์ก้นครกตะกรุดเงินแท้3ดอกฮะ นี่ฮะเงินแท้3ดอกนะพี่นะองค์นี้ผมแบ่งปันให้280 บาทครับพี่ชายรายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3เลขค้นเบอร์หมายเลข65ครับรายการนี้เป็นเนื้อสายรุ้งองค์เขียวคุกจีวรโรยต่อไปนะฮะทองงาช้างตะกรุดเงินแท้7ดอกเลขค้นเบอร์หมายเลข65รายการที่3ครับนี่ตะกรุดเงินแท้7ดอกนะองค์นี้ขอ350 บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่3ต่อมารายการที่4เลขค้นเบอร์หมายเลข47ครับรายการนี้ฮะสวยๆอีกหนึ่งรายการครับรายการนี้เนื้อเทาผงธูปตะกรุดเงิน5ดอกนะ ตะกรุดเงิน5ดอกนะพี่ชายรายการนี้ผมขอ350 บาทฮะ350 บาทครับพี่ชายนะตะกรุดเงิน4ดอกนะครับไอ้5ดอกนะครับ ต่อมาอีกหนึ่งรายการพิเศษครับพี่ชายเลขค้นเบอร์หมายเลข11ครับ นี่ฮะ รายการนี้เนื้อเทาผงธูปตะกรุดเงิน9ดอกนะฮะองค์นี้ตะกรุดเงิน9ดอกเลยพี่ชาย นี่ฮะ รายการนี้ผมขอ400 บาทพอพี่เลขค้นเบอร์หมายเลขเบิ้ลฮะ นี่ฮะ400 บาทพอครับพี่ชายนี่ครับรายการที่5ต่อมารายการที่6ครับรายการนี้ก็ตะกรุดเงิน9ดอกเลขค้นเบอร์หมายเลข53รวมกันได้8เลขรวยฮะ รายการนี้เนื้อดำใบลานคมๆพี่ชายตะกรุดเงิน9ดอกนะครับแบ่งปันที่400 บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะครับรายการที่6ครับงามๆเลยนะ ต่อมารายการที่7ครับรายการที่7เลขค้นเบอร์หมายเลข27ครับมาพบกับรายการว่านไผ่ดำหน้ากากเงินแท้ฮะนี่ฮะพลอยฟ้าด้วยฮะหน้ากากเงินแท้นะพี่นะองค์นี้หน้ากากเงินแท้แบ่งองค์ละ400 บาท นะครับหน้ากากเงินแท้แบ่งองค์ละ400 บาทครับพี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่8เลขค้นเบอร์หมายเลข66ฮะรายการนี้เป็นเนื้อว่านเจ้าน้ำเงินปิดทองคำแท้หน้าหลังฮะนี่ฮะ นี่ฮะปิดทองคำแท้หน้าหลังนะครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข66ฮะ นี่ฮะรายการที่8นะครับรายการนี้280 บาทฮะ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายเนื้อเจ้าน้ำเงินนะครับรายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9เลข code number หมายเลข73ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำหน้ากากมหาชนวนมวลสารนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่280 บาทพอครับพี่ชายนะครับนะฮะรายการที่9ต่อมารายการที่10ครับอีกหนึ่งเนื้อยอดนิยมพี่ชายเลข code number หมายเลข52น่าจะเหลือองค์สุดท้ายแล้วรายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีหน้ากากมหาชนวนตะกรุดทองทิพย์8ดอกฝังทองแดงฮะนี่ฮะ นี่เลข code number 52นะครับฝังพลอยแดงนะครับ รายการที่10นะครับดูฮะความสวยเนื้อจินดามณีครับ รายการนี้มาพร้อมหน้ากากครับรายการนี้ขอ350 บาทพร้อมจัดส่งฮะ รายการที่10นะพี่นะต่อมาครับรายการที่11ครับรายการที่11เลข code number หมายเลข66นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานตะกรุด3กษัตริย์เงินทองหน้าครับรายการนี้ขอ280 บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ที่สวยครับรายการนี้เลข code number หมายเลข57รายการนี้เป็นเนื้อเขียวก้านมะลิปิดแผ่นทองคำฮะปิดทองคำแท้เลยครับเนี่ยฮะเลข code number 57รายการนี้250 บาทครับพี่ชายรายการที่12ฮะ ต่อมารายการที่13ครับ13เลข code number หมายเลข78ครับนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อว่านเจ้าน้ำเงินหน้ากากมหาชนวนนะครับโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลข code number หมายเลข78รายการนี้เอาไปครับพี่ชายแบ่งปันให้ที่280 บาทครับรายการที่13ฮะ ต่อมารายการที่14เลข code number หมายเลข14ครับนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อเขียวสายลุ้งกำไลเงินแท้แข้งเงินแท้ฝังสะดือเพชรครับ นี่ฮะ รายการนี้เอาไปครับพี่ชาย350 บาทพอครับพี่ชายรายการที่14ครับ ต่อมารายการที่15ครับสวยๆเหมือนกันครับพี่ชายเลข code number หมายเลข46รายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำหน้ากากมหาชนวนมวลสารนี่ฮะโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลารายการนี้280 บาทครับพี่ชายรายการที่15ต่อมารายการที่16ครับรายการนี้เลข code number หมายเลข19รายการนี้เนื้อมหาว่าน108ตะกรุดทองคำแท้1ดอกทองแดง9ดอกฝังทอยแดงครับนี่ฮะ ตะกรุดทองคำอีกหนึ่งรายการพี่รายการนี้ขอแบ่งปันที่700 บาทพร้อมจัดส่งครับรายการที่16ครับพี่ชายนี่ครับ ต่อมารายการที่7เลข code number หมายเลข36รวมกันได้9ครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาว่าน108องค์ก้นคกตะกรุดเงินแท้3ดอกครับ รายการนี้เอาไปครับพี่ชาย350 บาทเอา300พอแล้วกันพิเศษให้พี่300แล้วกันนะครับนะรุ่นนี้รายการเป็นรายการนำเลิกทุกองค์นะพี่นะจะอยู่ราคาจองวัดก็200กว่าบาทแล้วนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการไปพี่รายการที่18รายการนี้เป็นเนื้อเจ้าน้ำเงินหน้ากากมหาชนวนมวลสารเลข code number หมายเลข62รวมกันที่8ครับคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลารายการนี้แบ่งปัน280 บาทครับ รายการที่18นะฮะ ต่อมารายการที่19รายการนี้เลข code number หมายเลข14รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานองค์ขาวเกสรตะกรุด3กษัตริย์ครับรายการนี้แบ่งปันพี่ที่280 บาทนะครับแบ่งปันพี่ที่280 บาทครับพี่ชายรายการที่19ต่อมารายการที่20เลข code number หมายเลข18นะครับรายการที่20เลข code number หมายเลข18รายการนี้เป็นเนื้อมหามวลสารเทาผงธูปปิดทองคำแท้หน้าและหลังครับนี่ฮะ รายการนี้แบ่งปันนะครับนะรายการนี้รายการที่20เลข code number 18แบ่งปันที่280 บาทครับรายการที่20นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปเป็นรายการที่21ฮะ รายการ21นะครับมาองค์นี้เลยครับพี่ชายนะฮะสวยๆรายการนี้เป็นเนื้อว่านจินดามณีครับปิดแผ่นทองคำแท้หน้าหลังครับนี่ฮะเนื้อองค์ท็อปเลยฮะเลข code number 71รวมกันได้8ด้วยฮะรายการนี้แบ่งปันที่300ครับพี่ชายนะครับรายการที่21นะครับ ต่อมารายการ22เลข code number หมายเลข53รวมกันได้8เลขรวยครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาว่านลงยาพิเศษนะฮะรายการนี้แบ่งปัน350 บาทครับหลังปัดทองพี่ชายรายการนี้350ใช่350 บาทครับพี่ชายนะครับหน้ากากสวยๆนะ ต่อมาครับรายการที่23ครับรายการนี้เป็นเนื้อดินล้างต่อปิดทองคำแท้หน้าหลังครับนี่ฮะเนื้อดินล้างต่อปิดทองคำแท้หน้าหลังนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายหนุมานคมๆเลข code number หมายเลข8เลขรวยครับรายการนี้ขอ350 บาทให้กับเลข8หน่อยพี่จ๋า350 บาทให้กับเลขสวยเนี่ยฮะต่อมาครับรายการสุดท้ายครับรายการที่24รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปมวลสารฝังพลอยใหญ่นี่ครับนี่หน้าหลังนี่ฮะ นี่ฮะรายการฝังพลอยมีองค์เดียวนะพี่นะเลข code number หมายเลข70ครับรายการนี้เอาไป280 บาทครับพี่ชายรายการที่24นะครับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่นะครับ24รายการชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยสำหรับนี้ต้องกราบขอบคุณพี่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ